สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์คิด ดังๆในภาษาไทย Daily Vlog ช่วงนี้ทำซีรีส์เล็กภายในซีรีส์ใหญ่นี้ในซีรีส์เล็ก ผมจะเลือก เรื่องจากวิดีโอ1ถึง10ในซีรีส์ใหญ่นี้แล้วก็พูดอีกครั้งกับเรื่องนั้น ทำแบบนี้เพราะว่าอยากเปรียบเทียบ ระดับทักษะในการพูด เมื่อก่อน กับช่วงนี้ แล้วก็วันนี้เป็น เรื่อง เรื่อง ที่เจ็ดในซีรีส์เล็กนี้ เรื่องที่เจ็ดแล้วก็เคยพูดถึงเรื่องนี้ในวิดีโอที่เจ็ด วิดีโอ 90แล้วก็วิดีโอ190 แล้วก็วันนี้จะเป็นวิดีโอ 324แล้วก็เรื่องนี้เกี่ยวกับอะไร เมื่อวานแล้วก็เมื่อวันสิ้น มีผม ผมมาอธิบาย วิธีคิดในภาษาไทย คิดในสมองในภาษาไทย เป็นวิธีที่ช่วยเราฝึกพูด แต่ไม่ต้องพูดเพราะว่า พูดในสมอง พูดในสมองแล้วก็ ตั้งอะไรนะ จัดการ วางแผน ประโยคในสมองแล้วก็ทำมาหลายครั้งที่ ฝึกจิตฝึก วิธีพูด แล้วก็ต้องในที่สุดมีโอกาสที่พูดจะรู้แล้วว่าพูดยังไงจะมาสร้างประโยคยังไง นี่เป็นวิธีแล้วก็ ต้องมีเรื่องที่คิดถึงแล้วก็ฝึก ตั้งประโยคกับเรื่องนั้น แล้วก็หนึ่ง เรื่องหรือหนึ่งวิธีที่หาเรื่องที่ ที่ อะไรนะทาง วิธี วิธีนี้จะแนะนำจริงๆนะผมเอาวิธีนี้จากวิดีโอใน YouTube แล้วก็เขาแนะนำว่าต้องเลือกหนังสือหรือ ซีรีส์หรือ หนังที่คุณชอบแล้วก็แบบดูเรื่องในเรื่องนั้นจากหลายๆทางจะช่วยเรา ฝึกฝึกเอาวิธีนี้ แล้วก็ในเรื่องที่เจ็ด เกือบ เกือบ1 ปีที่แล้ว เรื่องที่ผมเลือกสำหรับ วิธีนี้คือ ซีรีส์ Seinfeld เป็นซีรีส์โปรดของผมซีรีส์ตลก แล้วก็มีหนึ่งตอนในซีรีส์นั้น เรียกว่า Chinese Restaurant ร้านอาหารจีน ก็เกี่ยวกับ เจอรี่จอร์จกับอเลนต้องอยากไปกินข้าวที่ร้านอาหารจีนแล้วก็เขาต้องรอ ที่ห้องรอก่อน ก่อนจะต้องรอโต๊ะจะว่าง แล้วก็จริงๆแล้วในที่ <coughs> ในที่สุดไม่ได้ไป ไม่ได้เอาโต๊ะเพราะว่า ทั้งหมดต้องรอนานๆแล้วครับไม่มีโอกาสที่ได้ต่อในที่สุด แล้วก็ตอนจะเกี่ยวกับเกิดอะไรขึ้นช่วงเวลาที่เขารอโต๊ะ แล้วก็ช่วงนั้นผมคิดตอนแรกตอนพูดตอนคิดถึงแล้วก็ตั้งประโยคกับเรื่องนี้ผม จะคิดถึงหนึ่งส่วนของตอนนั้น คือจอร์จ ต้องไปโทรโทรหาแฟนแฟนใหม่ของเขาคนพูดคุยคนคุยของเขา เพราะว่าช่วงนั้นเป็นเวลาก่อนมีโทรศัพท์มือถือก็ต้องเขาต้องไปใช้ โทรศัพท์สาธารณะ หรือโทรศัพท์สำหรับลูกค้ามาใช้ ที่อยู่ในห้องรอของร้านอาหารร้านนั้น แล้วก็ตอนจอร์จอยากไปใช้โทรศัพท์มีคนอื่น คุยอยู่ในโทรศัพท์นะครับ จอร์จต้องไปหาคนนี้จะใช้เวลานานแล้วก็พยายามถาม อ่า จะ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 เสร็จเร็วๆนี้ไหมหรือแบบอะไรแบบนั้น อืม มันก็ต้องคิด ถ้าจะใช้ทางนี้จะต้องคิดถึงว่า ในสมองจอร์จ คนจอร์จจะคิดยังไงจะ วางแผนอะไรถ้าคนนี้ไม่ทำเสร็จในโทรศัพท์ครับเขาจะทำแบบไหนแล้วก็ต้องคิดถึง มุมมอง ของคนที่ใช้โทรศัพท์ด้วย แล้วก็คนอื่นด้วยแล้วก็ต้องคิด หลายทางที่ผม อธิบายแล้วต้องคิดถึงคิดจากหลายๆทางกับเรื่องนั้น เอ่อ แล้วก็อีกหนึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นในส่วนนี้คือ ในที่สุดคนที่กำลังใช้โทรศัพท์เขาเสร็จแล้วแต่ว่าตอนนั้นจอร์จ ไปคุยกับเพื่อน ช่วงนั้น แล้วก็ก่อนเขาหันดูว่าคนนั้น เป็นผู้ชายเขาเสร็จแล้วแล้วก็เขากำลังเดินไปหาโทรศัพท์แต่ว่าก่อนเขาถึงโทรศัพท์มีอีกหนึ่งคนเป็นผู้หญิง มายกโทรศัพท์ แล้วก็กำลัง พูดคุย อันนี้นะครับ นี่ทำให้จอร์จโกรธเพราะว่า เขาจะพูดว่าผมรอมานานนะครับแล้วก็ คนเป็นอะไรนะตาผมที่คุยตอนนี้แล้วก็ผู้หญิงจะตอบว่าถ้าคุณรอจริงๆคุณจะมีโทรศัพท์แล้ว อันนี้จริงเพราะว่าจริงๆแล้วจอร์จรอแต่ว่าเขาเดินไปออก ก่อนแล้ว Anyway <laughs> ภาษาอังกฤษโอเคครับคิดว่าพอแล้วสำหรับวันนี้ขอบคุณที่มาดูวิดีโอของผมวันนี้ แล้วก็ผมจะเจอกับคุณในวิดีโอพรุ่งนี้นะครับ ขอบคุณครับ